ที่เคารพอย่างสูง
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีนะครับเนี่ย
ท่านผู้ช่วย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านนิยมเวชกามา ท่าน อดีต รัฐมนตรีเอกพรรักความสุข และ อดีตสส ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ท่านสส จีรัชยาสัพพโส เขตที่สาม ท่านสสพัฒนาสัพพโส เขตที่สี่ ท่านสสสกุณาสารนันท์เขตที่หก แล้วก็เจ้าของเขตท่านเกษม อุปรักษ์ ท่านสสเกษม บังคับผม บอกให้มาให้ได้ ท่านไปบังคับผมตั้งนาน ผมบอกว่า ผมมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ ผมยังไม่ค่อยกล้ามาหรอกเพราะว่า รู้ว่าที่นี่ เป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ของประเทศให้ความสำคัญ และก็ในกรณีที่ พระธรรมวัชรยานวิสิทธิ์ ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตา และก็ ดูแล ในเรื่องของการ รวบรวมผู้คน มีศรัทธาที่จะมาสร้างเป็นโรงพยาบาล แห่งนี้ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ จังหวัดสกลนครเนี่ยมีอะไรที่ ดีและก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อกี้ได้ได้ผ้า ลายครามนะครับของดีของสกลนครท่านนายกรัฐมนตรี ก็นำเอาไปสวมใส่ ในการประชุมระดับชาติ ได้รับเสียงตอบรับอย่างดียิ่งที่ท่านไปเป็นการประชุมอาเซียนนะครับที่มีผู้นำ สิบกว่าประเทศที่มา ที่ประเทศลาวนะครับ จังหวัดสกลนครนี้ได้รับความสนใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่มากอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาทอด ผ้าป่าทอดกฐิน กฐินพระราชทานนะครับวัด วัด พระธาตุเชิงชุมวรมหาวิหารตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัด สกลนครท่านนายก อดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็ลงพื้นที่ หลายครั้งนะครับที่จังหวัดสกลนครให้ความสนสนใจ และติดตามงาน อย่างมากมาย ในวันนี้ ผมมาและก็ดีใจนะครับดีใจที่เห็นพี่น้อง และโดยเฉพาะท่านอสม ท่านอสมท่านเกษมก็บอกผมว่าอสมก็มาคอยถามว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะทำกฎหมาย ทำพรบให้กับอสม มันจะเป็นไปได้ ไหมอย่างไรท่านอสมก็สงสัย แต่ท่านสสก็ไม่สงสัยหรอกครับ เพราะสสท่านก็อยากให้ผมมาพูด ว่าพรบอสมนั้น ไปถึงไหน และก็ดีอย่างไร ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเป็นอสมในอดีตเนี่ย พูดถึงความมั่นคง ความมั่นคงในรายได้และความมั่นคงในด้านอื่นๆอย่างเช่นท่านอยากจะ ให้มีค่าตอบแทนสูงๆท่านอยากจะได้สิทธิในการตรวจร่างกายหรือดูแลในสิ่งอื่นๆต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้าเราไม่มีพรบ เราไม่สามารถที่จะไปออก กฎเกณฑ์อะไรที่มันนอกเหนือจาก กฎหมายที่มีอยู่ได้ ท่านสส ของพรรคเพื่อไทย ก็ได้ ร่างนะครับร่างเป็น ร่างกฎหมายพรบอสมและในขณะเดียวกัน ก็บอกให้ผม ทำร่างกฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขด้วย ปรากฏว่าในขณะนี้เนี่ย ร่างพรบอสม ส่งไปสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ในฉบับของสส เพื่อไทย รับฟังความคิดเห็นของประชาชนโดย สภาผู้แทนราษฎร ครบไปเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนที่แล้ว และในขณะนี้กำลังรวบรวมความเห็นส่งมาให้นายกรัฐมนตรีรับรองเพราะพรบนี้ ที่เราจะทำให้มันเกิดความมั่นคงมันเป็นพรบการเงิน แล้วในขณะเดียวกัน ของกระทรวงสาธารณสุขอีกฉบับหนึ่งเนี่ย ที่จะส่งไปเจอกันที่ในสภานี้ไปถึงไหน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในวันพรุ่งนี้เดิมทีเดียวมีระเบียบวาระที่จะประชุมเรื่อง กองทุน กองทุนของ ในพรบอสมตรงนี้เนี่ยที่กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้พูดคุยกันนอกรอบแล้วเห็นชอบด้วยเลยเห็นชอบหมดแต่ก็ยังมีราชการ บางหน่วย นะครับราชการบางหน่วยไม่เข้าใจหรอกครับว่าการที่เราจะมีพรบให้กับอสมนั้น จะได้ประโยชน์อะไรมากมายอย่างไร เพราะ เรามองดูแล้ว ถ้าเกิดความมั่นคง พี่น้องอสมเนี่ย จะ ทำอะไรได้บ้าง นะครับจะช่วยคนที่ป่วย นะ ป่วยน้อยๆเนี่ยให้หายป่วยเลย คนที่ไม่ป่วย นะก็จะไม่เข้าสู่ภาวะการเป็นคนป่วยอย่างเช่นโรค เอ็น ซี ดี ตรงนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยก็ทราบว่าท่านเตรียมพร้อมและที่จะต้องนับนับขาบ ใช่ไม่ใช่ ท่านจะต้องนับขาบว่า เรา บริโภคอาหารเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะไม่ป่วย เมื่ออสมรู้เข้าใจอสมก็ไปบอกกับผู้คนอื่นที่ไม่เข้าใจ ได้ นะครับ วันนี้ผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี คือ คนป่วยโรค ไม่ติดต่อแต่มันเรื้อรัง วันนี้ มีปัจจุบันจนประมาณถึงสามสิบสามล้าน สามสิบสามล้านเคส แต่อาจจะไม่ถึงสามล้านคนสามสิบสามล้านคนเพราะคนหนึ่งมันป่วยหลายโรค มันก็เลยซ้ำๆกันมีโรคอะไรบ้างอ่ะมีโรคความดันเนี่ยสิบล้านคน เบาหวาน หกจุดห้า ล้านคนมะเร็ง สี่แสนคนโรคไตล้านคนสุขภาพจิตกว่าสิบล้านคน แล้วก็ตายปีนึงกี่คน สี่แสนกว่าคนโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยตาย สี่แสนกว่าคน และเพิ่ม ป่วยใหม่ปีละราว สองล้านคน ความ เบาหวานความดัน หลอดเลือด ประมาณสามล้านคน ปีหนึ่งคนเข้าโรงพยาบาล สามร้อยสี่ล้านครั้ง คนหนึ่งไปหลายครั้งโรงพยาบาลน่ะ และเป็นพวก เอ็น ซี ดี หนึ่งร้อยหนึ่งล้านครั้ง เห็นไหมครับ มากมายขนาดนี้พฤติกรรมเกิดจากอะไรบ้าง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เขาบอกว่ากินเป็นไม่ป่วย
คลิปต่อไปชอบนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์
อันนี้เนี่ยอสมช่วยได้กินเป็นไม่ป่วย
กด subscribe กระดิ่งแกงพระพ่อสมชายพารวยชาแนลนะครับสวัสดีครับ
เรื่องดื่มสุราเรื่องสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกาย